อาจารย์บุญทรงเมืองกรุง ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับ ก็ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับเราได้มีการโฆษณาไปเบื้องต้นว่าวันนี้เรื่องที่หลักๆที่เราจะอู้กัน ก็คือเรื่องของการขึ้นเต้าตั้งสี่นะครับว่ามีตีมาตีไปจะได้วิธีการที่เขาได้ทำพิธีกรรมเหล่านี้ที่ถูกต้องตามประเพณีเนี่ยทำจะได้กันนะครับ ช่วงนี้ช่วงแรกต้องสวัสดีปีใหม่ก่อนครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและคุณต้อมอภิชาติเนาะโอ้ อ่า ช่วงนี้ยังบ่สายเกินไปเนาะ ในการที่สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่าน อัน ปีใหม่นี่เป็นปีที่โอ้หมู่เฮาทั้งหลายหลายท่านกำลังม่วนปรากฏว่า โรคติดต่อมาก็เลย อ่า เปิ้นก็เลย มีมาตรการเนาะหมู่เฮาทำใจเน้อพี่น้อง <laughs> อัน เวลาไปไหนก็บ่ได้ลืมแมส ถ้าเฮาบ่ใส่นี่ทันสมัยบ่ทันสมัยนะ <laughs> เพราะนั้นต้องต้อง ท่านฟังทุกทุกท่านได้ช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องจะไปไหนเท่าอย่างวันนี้ผมไปร่วมงานศพที่วัดบุญยืนตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยา เปิ้นก็อสมเปิ้นก็มีมาตรการก่อนที่เขาไปก็ไป วัดอุณหภูมิ แล้วก็มี น้ำยาอย่างต่างๆก็ปรากฏว่าก็ดีท่าน เป็นสิ่งที่ดีงามอันนี้ก็ ในเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมในฐานะที่ เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาและเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแห่งตำแหน่งนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้องชาวพะเยาทุกทุกท่าน ขอให้โชคดีมีเงินใจบ่ขาดมือ <laughs> ข้อสิบสามนามสิบห้าเคาะมายังไม่เตี้ยวไม่เกี้ยวไม่กินมาเหาะมาเหินเคาะบรรตกบ่มีปอก บดีมาปอกเคาะตั้งออกบดีมาไกลเคาะตั้งใจให้จดให้เจียหลีกหนีท่านทั้งหลายขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อ <laughs> ข่าวอันนี้ก็เอาเอาน้อยๆปันปอนเนาะครับอันนี้ก็ เพื่อเป็นความสุขของผู้ฟังหลายๆท่านได้สอบถามอาจารย์มนทรงเมืองกรุง เอา หู้ข่าวมาเมินบ่ค่อยสบายอันนี้โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยอยากจะฝาก โดยเฉพาะอากาศจะนี่นะครับ ผมนี่เป็นคนดีอยู่อย่างคนต้อง ขยัน <laughs> อ่านการออกกำลังกายโรคนี่เป็นโรคขี้ข้านนะอยากจะฝากท่านฟังและทุกๆท่านว่า ต้องลองระมัดระวังอย่างคุณอภิชาติมาเนี่ยมีคนเป็นนักนะครับ เส้นเลือดแตกในสมองนี่นัก ผมเอง ครับว่าเป็นคนที่โชคดี ได้เวลาเก็บปีกว่าละครับ อาการดีขึ้น ดีขึ้นอย่าง อย่างมาน่าเชื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายท่านว่าโอ้ อาจารย์มุนทรงเนี่ยโชคดีบุญกำบุญจูเฮาทำบุญนกทำบุญนักเนาะอืมก็ ถือว่าเฮาได้สร้างคุณงามความดี ไว้กับพี่น้องเจ้าบ้าน ผมก็ต้องขอขอบคุณทางคุณหมอทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลพะเยาคุณหมอทุกทุกท่านที่ดูแลพยาบาลทุกคนและพี่น้องเจ้าพะเยาทุกคน อ่าก็ได้สอบถามเป็นใจพ้องตอนนี้นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือการเดินนั้นแต่การรักษาตัวก็คงรักษาอยู่ตลอด ไปหาหมอเป็นประจำปฏิบัติตามหมอสั่งอย่างดีแล้วก็ฝากท่านฟังทุกท่านภัยที่ เป็นความดันสูงมีไขมัน ก็กินยาตามหมอสั่งเน้อพี่น้องบ่ได้ลืม บางทีเฮาก็ลืมพ่องกันพันไปอย่าไปลืมต่อไปนี่นะ ความดันโลหิตสูงเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นละอ่อนก็เป็น เต้าที่ทราบมาอาจารย์สมมาตรยังวิไลเทคนิคก็ มีเหมือนกันแล้วก็ผู้ ผู้อำนวยการ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย คุณรองคำจอยก็ อันนี้เป็นความนั้นสูงทั้งนั้นนะอยากจะฟังผมเองก็จะเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างอีกเด้อนะ <laughs> ก็พี่น้องโดยชอบไปป้าผู้สูงอายุอำเภอเชียงม่วนอำเภอภูซางอำเภออะไร เอาอาจารย์มุนทรงไปเรื่องเราฟังกันอาการพิจารณาก็เขาได้รักษาตัวอย่างดีเนาะก็พบหมอเป็นประจำ ก็เกือบจะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องการ เหลือกะอย่างเดินอย่างเดียวถ้าเดินได้สบายแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอย่างเพราะว่าเขา ขยันครับตื่นเช้าเนี่ย เขาต้องรีบลุกตื่น รีบเดินออกกำลังกายกับช่วงหนาวๆ อาจารย์มุนทรงยังไปไปขยันไปก่อน <laughs> ก็มีหลายท่านก็ป้าว่าโอ้ ถ้าอาจารย์นี่นอนเป็นคนที่เตียงเขาก็พยายาม สิ่งที่ดีงามเนาะ ผมว่าบุญ นี่ละ มันบัดสูญหนีหายไปจากเจ้าทำบุญไว้ทำคุณงามความดีไว้แล้วก็ จะมีอายุยืนยาวค่ะนี่ก็เป็นของที่ ฝากทำรองต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านปีปีน้องน้องป้าเอาเจ้าปู่ป้ากันมาดูมาแลมาพอมาคอย อ่าทุกหมู่ทุกเราก็ต้องขอขอบคุณ ไว้หน้าที่ตัวเองกันนี่กันในฐานะที่เราปะกันวันนี้ปีใหม่นะ <laughs> ครับครับ
ครับก็ตอนนี้อาจารย์ต้องบอกว่าสุขภาพดีขึ้นนักเลยนะครับทุกเจ้าเนี่ยเขาจะเห็นอาจารย์ไปออกกำลังกายอยู่บริเวณริมกว้านอยู่ตลอดนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับของคนที่รักษาสุขภาพนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพในตอนนั้นก็สามารถฟื้นกลับมาได้เพราะว่ามีความขยันแล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีในช่วงนี้อยากให้ทางอาจารย์บุญทรงเมืองกรุงเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาแล้วก็เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสภาวัฒนธรรมว่ามีข่าวสารอย่างพองครับช่วงนี้ครับ
ครับสำหรับท่านผู้ฟังทุกๆท่านและปีๆน้องๆเป็นเครือข่ายของสภาวัฒนธรรมเนี่ยขณะนี้ เป็นช่วงที่ ประธานสภาวัฒนธรรมทุกระดับตั้งแต่ระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศชาติหมด วาระการดำรงตำแหน่งแล้วจะมีการเลือกตั้ง ประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศไทย เฮือแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนสองพันสิบสี่ช่วงแรกก็จะเป็นการเลือกตั้งประธานสภาวัฒนธรรมตำบล เฮือแล้วเสร็จภายในวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ เดือนมีนาก็เฮือแล้วเสร็จ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด แล้วประธาน สภาวัฒนธรรมอำเภอจังหวัดเนี่ยคือเสร็จสิ้นภายในเมษายนเนาะ แล้วเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้ง ประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยอยู่ ผมในฐานะที่ว่าเป็นกรรมการ สภาวัฒนธรรมประเทศไทยซึ่งดอกเตอร์อุดมศักดิ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางเป็นประธานสภาวัฒนธรรมประเทศไทยท่านประธานสภาวัฒนธรรมประเทศไทยมี โอกาสได้ไปเสนอสนอง ในระดับ ประเทศก็คือ ในระดับประชุมไอ้ กับคณะรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็หมู่เฮาทั้งหลายบ่ได้ลืมแต่ หมู่เฮาทั้งหลายนะ เป็นผู้เสียสละเป็นจิตอาสา <laughs> เราจะมีเลือกตั้งกันภายใน ตอนนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้เจิญประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ มาประชุมปรึกษาหารือกันว่าจะจะได้ เพราะว่าแต่ ก่อนนั้นเปิ้นจะมีงบประมาณสนับสนุน แต่ตอนนี้ โควิดนี่กะ <laughs> รัฐบาลก็ว่าคือช่วยเหลือตัวเองมามีงบประมาณ ก็ได้รับความเมตตากรุณา จากท่าน วัฒนธรรมจังหวัดคุณสวัยชัยเมือง มาใหม่ท่านใหม่มาแทน ท่านใส่ลุงธนาจันทร์เกษียณไปแล้วว่าเราจะช่วยสภาวัฒนธรรมเพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลก็ ท่านก็จะ เฮาเนี่ยนัดประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอมาได้มาปรึกษาหารือกันจะเนี่ยจะได้ บ่มีสตางค์แต่ก็ ท่านจะช่วยเหลือเฮานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสวัยชัยเมืองคนพันเฮา คนมันหลายกว้านมันตอมไต้นี่ <laughs> และจะเป็นคนที่ มีความ คิดกว้างไกลนะครับเราเป็นเจ้าของพิธีด้วยงานพิธีนะงานพระราชทานเพลิงศพ และงานทุกอย่างท่านบอกว่าถ้าทั้งสภาวธรรมทำบัตถุปฏิมกับบ่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็บอกหมู่เฮาทั้งหลายแล้วก็ฝากไปยังท่านประธานสภาวธรรมอำเภอวันพุธบ่ได้ลืมครับเขาจะได้มาร่วมประชุมกันปรึกษาหารือ และขอบอกว่าประธานสภาวธรรมตำบลประธานสภาวธรรมอำเภอประธานสภาจังหวัด และก็ประธานสภาวธรรมแห่งไทยโอ้ ฟรีทั้งนั้นอ่ะ ฟรีอย่างคือเป็นจิตอาสาที่เสียสละครับ บ่มีค่าตอบแทนสักบาท ก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังอภัยที่ มีจิตอาสาที่ดีทำความดีไว้ครับ ก็จะเป็นบุญอย่างผมเนี่ย เฮาก็บ่ได้คิดอย่างกับ บุญ กำบุญจูมาก็ฝากว่าท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวที่ เดือนที่แล้วเราไปประชุมกันทั่วประเทศ ประธานสภาวัฒนธรรม ทุกจังหวัดไปประชุมกันเปิ้นก็บอกว่าตอนนี้มันช่วงโควิดเนาะรัฐบาลก็ต้องมีสตางค์ไปช่วยพี่น้อง ที่ประสบปัญหา โควิดเนี่ย ก็เฮาก็บ่ว่ากัน เฮาก็จะช่วยกันทาง วัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยก็ช่วยกัน เพื่อ ความร่มเย็นเป็นสุขในดาวธรรมค่ะนี่ก็ฝากไปยังท่านผู้ฟังว่า ใครหันบุคคลผู้ใดที่เป็นนักเสียสละ <laughs> จิตอาสาถามมาได้เงินเดือนก็ไม่ได้ ไปทำเพื่อ บ้านเพื่อเมืองเพื่อที่จะให้บ้านเมืองเขาการกุ้งรุ่งเรืองครับนี่ก็ เป็นข่าวๆของทางสภาวัฒนธรรมครับผม
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอู้กันต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเต้าทั้งสี่นะครับเพราะว่าเราเห็นกันมาอยู่ตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็นงานบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงานขึ้นบ้านใหม่นะครับงานบุญต่างๆหลายงานเลยครับมีมีการขึ้นเต้าทั้งสี่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอู้กันว่าตีมาตีไปของการขึ้นเต้าทั้งสี่เป็นจะไดวิธีการเนี่ยจะได้แล้วก็เวลาเราทำเนี่ยต้องใจไอ้อย่างพ่องในช่วงหน้ามาอู้กันต่อครับ ผ่านไปหลายเพลงนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงล้านนาไทยของไม้เมืองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเพลง อาขยานล้านนาของคุณจรัญมโนเพชรนะครับวันนี้อู้กับอาจารย์บุญส่งเมืองกรุงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาก็เลยนำเพลงกำเมืองมาเปิดให้ฟังแต่กี้เขาอู้กันข้างไว้นะครับว่าเขาจะมานำเสนอเรื่องของการขึ้นเต้าทั้งสี่นะครับซึ่งซึ่งผมได้เห็นมาตลอดนะครับบอกว่าจะเป็นงานบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองนะครับงานขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะมีการขึ้นเต้าทั้งสี่ก็อยากจะรู้ว่าตีม้าตีไปของการขึ้นเต้าทั้งสี่เนี่ยเป็นจะไดครับ
เอ่อสำหรับประชาชนในล้านนาไทยเขาเนี่ยส่วนมากนะจะนับถือท้าวจตุโลกบาลจตุแปลว่าสี่ อ่าโลกบาลทั้งสี่เนี่ยอ่าเวลาจะแปลงเฮียนใหม่นะอ่าต้อง ผมไปประสบการณ์หันพี่น้องอีสานก็ดีพี่น้องที่ไหนบ่เหมือน ล้านนาเฮาพี่น้องอีสานก็ขุดหลุมเอาลูเจ้ามาสวดมาอย่างพกเสาเอกนี่ แต่พี่น้องล้านนาเฮานี่จะมีปูชา เต้าโลกบาลคือจะเต้าทั้งสี่เป็นต้นว่าเวลามีการมีงานขึ้นบ้านใหม่งานฉลองวัดงานอย่างต่างเพิ่นจะ ขึ้นเต้าทั้งสี่เครื่องพลีกรรมเนี่ย ก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังป้าอุ้ยแม่ป้าปีปีน้องๆกูคนที่ทำเครื่องพลีกรรมนี่นะขอให้เนี่ยดีๆเนอะพี่น้อง แปลง ที่อันเขาจะบวงสรวงปนบางท่านเอาต้นกล้วยมาปักนั้นไม่เขาเสียบวางบลักกะเก๊กอยากฝากทำให้ดีเอาแปลงต้นดีๆอ่า แล้วก็เครื่องพลีกรรม จะทำเครื่อง เพิ่นห้องว่าเอากาบกล้วย กาบกล้วยเฮาเอากาบกล้วยงามๆมาตัดมาเหมาะ ทำอ่าสตวงเปิ้นว่าสตวงนะหรือทางภาคกลางเปิ้นว่ากระทงเนี่ยอ่า แล้วก็เหลาไม้งามๆแปลงมาเหมาะงามๆอ่าให้มัน สมเหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็ เครื่องที่ใส่เนี่ย เช่นว่าอาหารผลไม้ใช้เครื่องสีเปิ้นฮ้องว่าจตุโลกบาลทั้งสี่ ข้าวสี่กำ อาหารสี่ชิ้นจะเป็น จีนหรือเป็นปลาก็ได้ข้าวเหนียวหรือข้าว สี่ถุงหรือสี่กำ แกงส้มสี่ชุดแกงส้มนี่สำคัญที่สุดอยากจะฝากท่าน ผู้ฟังทุกท่านนะแปลงควักงามๆเอาตองมาล้นแปลงเป็นควักเป็นแกงส้มแต้ๆเนี่ยอืมบ้านเฮานี่เล่นว่าอันนี้แกงส้มเอาใบมะขามกับ อ่า ต้นผักกูเมืองลาบเขาเผาลาบใส่แกงส้มอีเนี่ย เขาอยากคือแกงส้มแต้ๆทำให้งามเนาะแกงหวาน อ่าแกงอ่าเป็นต้นว่าแกง อ่าที่เขาทำเขากินเนี่ยแกงหวานสี่แล้วหมากปูสี่บุหรี่เมียงสี่จุดดอกไม้ธูปเทียนสี่ และสิ่งสำคัญที่สุดมีจ่อเหลืองแดงขาวเขียว อย่างละสี่ชุดนี้นะ อ่าเป็นจ่อจ่อ เคยหันเราก็จ่อ ใส่กระดาษนี่ ปักบนปักบนสตวงเนี่ยบนกล้วยเนี่ย สีเหลืองสี สีเขียวสีสีขาวสี อ่าเนี่ย นี่หมูนี่เป็นเครื่องพลีกรรม อยากจะฝากไว้ยังท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะ บดีมักง่าย เพราะว่าอ้าวบ่จังของสมมติไม่อย่างที่เนี่ย มันก็บดีเพราะว่า ถ้าเราเนี่ยละเอียดงาม มันก็จะดีอ่าเหมือนกันท่านเวลาไปทำ อย่างกระต่างเท้าทำอย่างดีอย่างงามโดยเฉพาะปออาจารย์ฝาก มาคายกเนาะ ปออาจารย์ทั้งหลายถ้าเขาเนี่ยบดีบอกเขา ที่ป้อว่าถ้าบ่ใครดีข้าจะอีอูกันม่วนเนาะช่วยกันเนี่ย อ่าก่อนที่เขาจะทำพิธีอยากจะฝากปออาจารย์ทุกท่านพอว่าโอ้อันไหนก็ครบหมดแล้ว อ่า โดยเฉพาะอ่าก่อนที่เขาจะมาทำเครื่องที่ต้องไปปรึกษาปออาจารย์อ่าปออาจารย์ไปผมจะแปลงจะตวงจะนี่ดีก็ แล้วก็ไปแปลงห้านแปลง อ่าอย่างต่างๆใกล้ จัดใดให้มันดีมันงามที่จะปกเสาเฮียนเนี่ยอืม บางทีแบบเอาเก้ากล้วยไม่เอาไม้เขาเสียบเพียมันเนี่ยบลากะเกกก็ขอฝากว่าขอเนี่ยอย่างดี สิแต่สิ่งที่ดีงามก็จะเกิดขึ้นกับ บ้านกับจองกับเพียนใหม่เขานะอืม
อู้อู้อู้ถึงอู้ถึงการขึ้นเต้าทั้งสี่นะครับอู้ถึงว่าอ่าพิธีกรรม ที่ที่ทำกันเนี่ยปกติแล้วมันทำกันกี่โมงนะครับ
อ๋อส่วนมากเปิ้นจะถ้าทำตอนเจ้าใดจะเหมาะ การนำนะการทำสิ่งที่เป็นมงคลทำในช่วงเช้า พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย แต่ถ้ามีความจำเป็น บัดนั้นก็จะทำบ่ายๆก็ได้แต่ควรจะทำเจ้าเพราะว่า ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นตอนเจ้า
ก็ก็เป็นการเป็นการเริ่มต้นเนาะนะครับก็อยากจะแนะนำปออาจารย์นะครับว่าอ่าถ้าหากว่าจะทำพิธีสมมุติเราทำพิธีตอนเก้าโมงปออาจารย์น่าจะมาประมาณสักแปดโมงมาดูว่าของที่อ่าทางเจ้าภาพจัดเตรียมมาเนี่ยได้เตรียมมาครบถูกต้องครบถ้วนก่อ
อ๋อครับครับโอ้ดีมากเลย เพราะว่าโดยเฉพาะปอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยบัจใจมาถึงมาพอไปได้นะต้องบอกคือเขาเนาะเขาจะเจี้ยปอาจารย์ขนาดนักว่ามาอะไรเขาจะเนี่ยจะได้ให้มันดีให้มันงามอ่าเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นมงคลในการ เพราะว่าเต้าทั้งสี่คืออ่า เป็นมหาราชเป็นทั้งสี่องค์แต่ว่าจะได้ต้องทำหก นะถ้าขึ้นเต้าสี่จะได้ไม่หกสตวง <laughs> ที่ไม่หกสตวงเพราะว่า เต้ามหาราชอยู่สูงสุดนะเป็นจะนำและสามสุดเป็นเมธรณีเจ้าตี เพราะนั้นหมู่เฮาทั้งหลายต้องบอกกันเพราะว่า มันมีเท้าทัตรส ท้าววิรุณหก ท้าววิรุณปัก ท้าวเวสสุวรรณนี่สี่ละ ท้าวเวสสุวรรณนั่นเป็นห้องอีกหนึ่งว่า เต้า มหาราชแล้วตั้งลุ่มแผมจันทร์เป็นแม่ธรณีเจ้าตีเพราะนั้นหมู่เฮาทั้งหลายต้องช่วยกัน เนี่ยคือดีให้งามเพราะว่าถ้าเฮาเนี่ยบาดดีบางงามมันจากเบิ้นเปิ้นอ่ะมันบักไข่ตกคนเราบักเก่านะ อ่าอันอันสตวงอันที่หนึ่งเปิ้นห้องว่าพระอินทร์ พระอินทร์นี่จะใหญ่กว่าเท้าจตุโลกบาล อันสูงสุดนะอ่าสูงสุดเป็นพระอินทร์ อันที่สองเท้าทัตรสหักษาที่ตะวันออก ท้าววิรุณหกหักษาที่ใต้ ท้าววิรุณปักหักษาที่ตะวันตก ท้าวเวสสุวรรณทิศเหนือ แล้วก็แม่ธรณีเจ้าตีเนี่ยเทวดาผู้รักษาแผ่นดินจึงไปแปลงคก อ่าเนี่ยหมู่เขาถามกันไม่ เออเปิดขึ้นเต้านั่นสิจะได้แปลงคก <laughs> ก็มันมันมีแม่ธรณีเจ้าตี้แล้วก็มีอ่า พระอินทร์ด้วย แล้วก็ปู่อาจารย์ก็เหมือนกัน เวลา ถึงเวลามาก็เปิ้นจะกล่าวคำว่า คำสั่งเหมย สักเคกาเมจารูเปสีคีเลตเทคือนี่เป็นการเจิญภูมิเทวดาอืม อ่าแต่เขาจะสังเกตทันว่าอ่า คำเจิญ อ่า เปิ้นว่าภูมิเทวดามาเป็นสักขีพยานเปิ้นจะมาสักเคกาเมจาโลเปสีคีเลตเตจันตะเลเควิมาเนทีเปจตาเลว่ามันเสร็จแล้วตอนที่ทำพิธีก็จะบอกว่า หันหน้าไปแต่ละทิศ ทิศเหนือทิศใต้ อาจารย์ต้องขอฝากอาจารย์ตัวว่า ไปว่าสุนันตุพลโตเตวสังขาโยดุลาพญาเทวดาเจ้าจุตน คือพระยาทัตรสตนอยู่ทิศตะวันออกก็ดีพญาวิรุณหะตนอยู่ หนใต้ก็ดีพญาวิรูปคะตนอยู่รักษาหนตกก็ดีพญากูเลวะ อาทิตย์เหนือก็ดีพระอินทร์เจ้าฟ้าคือตนตนอยู่ตรงกลางเนาะ ตนเป็นเจ้าเป็นใหญ่เกเทวดาทั้งสองสวรรค์ชั้นฟ้ามีเต้าทั้งสี่เป็นต้นภายต่ำมีแม่ธรณีเจ้าตีนะ อ่าพระอาจารย์ปัจจละห่ำเฮียนี่อ่าปัจจะห่ำจะเจิญนะครับทำอย่างดีพระอาจารย์นี่โอ้เยี่ยมมันเฮานี่ อ่าเปิ้นจะ อ่าทำเพราะนั้นจะสังเกตท่านว่าประเพณีล้านนาเฮาเนี่ยถือ อ่าสิ่งที่ดีงาม อย่างสมมติว่าจะขึ้นบ้านใหม่ก็ขึ้นเต้าตั้งสี่ จะแปลงเฮียนใหม่ก็ขึ้นเต้าตั้งสี่นี่ แล้วก็ อ่าสิ่งสำคัญที่สุดปรึกษาหารือกับอาจารย์เนาะ อาจารย์ไปจะฮู้ อ่าเสาเขียนเฮาเนี่ยใส่อย่างพ่อง ใบค้ำใบหนุนแปลงใหม่นะอืม ใบค้ำก็คือค้ำจูอุดหนุนใบหนุนก็หนุนเนื่องเนี่ย แล้วก็มีการขึ้นเต้าทั้งสี่อันนี้ก็ คนทางเหนือเขาเพราะนั้นผมจึงบอกว่าพี่น้องชาวล้านนาเนี่ย มีความยึดมั่นถือมั่นจะสังเกตเห็นว่างานทุกอย่างเราจะทำพิถีพิถัน ฝากอาจารย์กุคนแล้วพี่น้องทั้งหลายขอเนี่ยดีๆคำแต้ อ่า ยะ อ่า แกงส้มแกงหวาน อย่างต่างๆนี่ยะให้สะอาด อ่า อย่างต่างๆเวลาเราทำบุญกินตานอย่างนะเราทำสะอาดเรียบร้อยดีงาม ความเป็นมงคล ความดีดีงามมันจะเกิดขึ้นกับเรา ก็ฝากไปยังทางว่าว่าเป็นเรื่องบ่เก่านะ อ่า แล้วคนมาเดียว โอ้ไปยะอย่างที่อย่างย่อยของสมมุติ แต่ว่าทำให้มันดีทำให้มันงามมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งดีดีงามครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องประเพณีขึ้นเต้าทั้งสี่ อ่า ฝาก อ่า ให้สังเกตเห็นว่าคนทั้งล้านนานี่โอ้พิถีพิถัน จะเวลาจะตาน อ่า จะทำอย่างต่างๆมีสูงมาคตานเนาะ อ่า ก็ต้องมานะ อ่า เปิ้นจะเอา เครื่องไทยทานเนี่ยคือสะอาดหมดใส เอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยไปพระไปผายเรียบร้อยแล้วถึง อ่า จะขึ้นอย่างเต้าทั้งสี่เหมือนกันขึ้นเต้าทั้งสี่เสร็จเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยพระพระผายแล้วโป๊กเสาเฮียนเนี่ยเสาเอกอ่า แล้วก็บะเป้าถวยปากเป้าเครือ อ่า บะเป้าคุยอ้อยเนี่ย ท่านเอาของแท้ๆ บางท่านก็เอาโอ้สมมติเราเอาเคี้ยมานี่บะเป้ามัดนี่ <laughs> มันมาขายท่า <laughs> กุ้ยบลักกะเก๊กเอาทำให้ดีก็อยากจะฝากว่า อ่าโดยเฉพาะ อ่าปออาจารย์ช่วยกันพอเด้อ อยากให้ลูกขึ้นหลานเขานี้วันหน้าเขาแปลงบ้านเขาก็อยู่ม่วนเขาบ่พิษบ่เถียงกันเนี่ยอู้กันม่วนจ๋ากันหวานครับ
อู้ถึงอู้ถึงพิธีกรรมในการทำเต้าทั้งสี่เนี่ยนะครับพิธีเนี่ยใช้เวลาทำเหมือนกว่าครับ
ก็เครื่องพลีกรรมเครื่องเนี่ย กระดาเป็นวันไม่เนาะอ่าดาเครื่องหัวนะ อ่าอยากให้ดีที่สุด แล้วก็ได้เวลาอันสมควรก็ปออาจารย์มาทำพิธีก็ประมาณ อ่าสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีก็เสร็จปออาจารย์ปออาจารย์จะมากล่าวคำสังเวย อ่า ให้กับเต้าทั้งสี่ครับแต่ว่าการที่จะดำดาเครื่องพลีกรรมเนี่ยที่ผมว่าไม่แกงส้มแกงหวานมีเป้าตาลกุ้ยอ้อยอย่างละสี่เครื่องสี่อันนี้ก็เป็นห้องว่า จะตุแปลว่าสี่ จตุโลกบาล คุ้มครองป้องกันอย่างงานบวงสรวงพ่อขุน วันที่ห้ามีนาที่มีกุปีเนาะพออาจารย์นำนก็เอาอย่างนั้นนะก็ทำตรงนี้ มา เปิ้นว่าต้องการปกปักรักษาให้งานราบรื่นชื่นบาน อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีงามครับก็ฝากท่านฟังว่า มีหลายท่านไม่สอบถามเป็นจะได้พ้อง ไม่พอแล้วเป็นได้ก็ บางทีเขาก็หันว่าท่านทำมาเรียบร้อยก็ มันถ้ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีก็ดีละเนาะแต่ว่าในโอกาสต่อไปก็ทำให้ดีกว่านี้เนาะ <laughs> บ่ว่ากันเพราะว่าทุกคนต้องต้องการคุณงามความดีนะเปิ้นฮ้องว่าอันคุณงามความดีก็หน้าบุญเนี่ยก็จะค้ำจูตุนเฮาลูกหลานเฮาครับอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่หมู่ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาลูกหลานเนี่ยโอ้เป็นอย่างที่ย่าย่อยมาแล้วให้ไปที่เก่าไอ้มาบ่เอาเนาะครับครับฝากท่านผู้ฟังทุกทุกท่านครับผม
นี่ก็เป็นความงดงามทางวัฒนธรรมนะครับที่อาจารย์บุญส่งเมืองกรุงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาแล้วก็รองประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยท่านได้มานำเสนอมาอู้มาจ๋ากันสิ่งที่เฮาอู้กันในวันนี้นะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงเวลานี้นะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดที่ฟังบ่ตันนะครับเดี๋ยวเฮาจะทำเป็นฟังย้อนหลังนะครับแล้วก็ไปใส่ไว้ในแฟนเพจ Facebook อสมทพะเยาท่านสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้เดี๋ยวถ้าหากว่าผมตัดต่อเสียงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะนำเอาไว้ในแฟนเพจ Facebook อสมทพะเยาแล้วก็ผมก็จะช่วยกันแชร์ด้วยให้กับคนอื่นได้ฟังกันว่าวัฒนธรรมของบ้านเฮาของล้านนาเนี่ยงดงามแล้วก็ดีงามขนาดไหนวิธีการทำให้ถูกต้องถูกวิธีทำจะได้ช่วงท้ายนี้อาจารย์บุญทรงมีอย่างจะฝากไปยังคุณผู้ฟังพองครับ
ก็ในช่วงสุดท้ายของรายการก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังทุกทุกท่านได้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามถึงแม้จะมีความขาดเคลื่อนจากข้อที่จริงก็เฮาก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าธรรมประเพณีแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่จะแตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดความดีงามกับวัฒนธรรมก็จะทำซะจะย่างให้หมู่เฮาได้ช่วยกันวิวัฒนาการงานวัฒนธรรมครับบ่ได้ลืมเด้อหมู่เฮาทั้งหลายช่วยกันเพื่อวัฒนธรรมของเมืองพะเยาครับผม
มาถึงช่วงท้ายนะครับเฮาสองคนก็คงต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์บุญส่งเมืองกรุงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยารองประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับเฮาสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ